ดีเจเจ๊แหม่มเปิดใจน้ำหนักลดเพราะป่วย รับสั่งเสียคนที่บ้านทำพินัยกรรม ห่างหายหน้าตาไปจากวงการบันเทิง จนหลายคนเกือบจำไม่ได้ เพราะใบหน้าเปลี่ยนไปเยอะสำหรับดีเจเจ๊แหม่มหรือวินัยสุขแสวง ล่าสุดกลับมาปรากฏตัวอีกครั้ง ในรายการ Z Story Z Holiday ทางช่อง amarin tv กับพิธีกรดีเจอ๋อง และพิธีกรลิตา กับหน้าใหม่ลุคใหม่ ที่ดูผอมจนผิดหูผิดตา งานนี้ดีเจเจ๊แหม่มขอเปิดใจแบบหมดเปลือกถึงอาการต่างๆ พร้อมสั่งเสียคนที่บ้านว่าทำพินัยกรรมแล้ว สาเหตุผอมจนเหมือนคนป่วย จริงๆแล้วป่วยหรือไม่ ป่วยค่ะน้ำหนักลงไป 15 กิโล แต่จะบอกว่าก่อนหน้านี้เราทำ IF มาก่อน แต่ว่าเราตอนแรก 16 กับ 8 หรือกิน 8 อยู่ 16 พอกินไปกินมาเริ่มสนุก เปลี่ยนเป็น 23 ต่อ 1 ก็คือกินชั่วโมงเดียว เพราะว่าชั่วโมงหนึ่งบุฟเฟ่ต้องเอาให้คุ้ม เราก็ยัดเลย เพราะคิดว่าการกิน 1 ชั่วโมงคือ กินแบบพายุ กินทุกอย่างเพื่อที่จะลากไปอีกวันหนึ่งได้ เราก็กินชาบูปิ้งย่าง กินไขมันอย่างเบคอน กินสารพัด แล้วเราก็กินแบบนี้สะสมมา 2 ปี กินจนวันหนึ่งเราขับรถไปทำงานที่หัวหิน ขากลับทำไมเราหายใจไม่ออกมันวิว เหมือนจะวูบ ทั้งๆที่เรานั่งขับรถเฉยๆ แต่เราเหมือนจะเป็นลม เราก็เอามือกดที่หน้าอก ตอนนั้นคิดอย่างเดียวว่าเราจะตายไหม พอถึงบ้านเรารีบโทรหาครอบครัวเลยว่าเราเป็นอะไรไม่รู้ แล้วเราก็ไปโรงพยาบาล ปรากฏว่ามีแต่ไขมันเลว คอเลสเตอรอลสูงทะลุเลย แต่อันอื่นปกติหมด มี2ตัวนี้มาแรงสุด คุณหมอก็เลยถามเราว่ามันมาจากอะไร เราก็เลยเล่าพฤติกรรมการกินของเราไป หมอบอกว่าต้องเปลี่ยนพฤติกรรมใหม่ วันรุ่งขึ้นทิ้งทุกอย่างในบ้านให้หมดเลย น้ำมันพืช เนย ถั่ว ล้างออกให้หมด อะไรที่อยู่ในบ้าน พฤติกรรมการกินเดิมๆทิ้งหมด แล้วเริ่มต้นใหม่ ข้าวขาวไม่กิน แป้งขัดสีไม่แตะ น้ำมันของทอดไม่แตะ เบเกอรี่หรือขนมไม่เอาเลย กินแต่ข้าวไรเบอรี่ กินแต่ผักน้ำพริก ปลาต้ม ยิ่งกว่าคลีนอีก แล้วกินหนักมาก แล้วยิ่งกินหนักก็ยิ่งผอม เพราะว่าระบบเผาผลาญเราดี ตอนนั้นก็ยังมีอาการอยู่ แต่ก็ดีขึ้นจนกระทั่งเราโทรหาทนายทำพินัยกรรมเลย แล้วก็โทรบอกที่บ้านว่า ถ้าเราเป็นอะไรขึ้นมา เราทำพินัยกรรมแล้วนะ ปรากฏว่าพอเราทำแบบนี้ไปสักพักหนึ่งมันก็ดีขึ้น เพราะเรากินแต่ของที่มีประโยชน์ จากเดิมที่ถึงแม้ว่าเราจะทำ IF แต่เราดันไปกินของที่มีแต่ไขมัน มันก็คือไม่มีประโยชน์ ขอขอบคุณข้อมูลจาก T-News ขอบคุณค่ะ